สวัสดีครับ ช่อง mark_pumpkin ครับ มาจากช่อง mark_pumpkin นั่นเองครับ ก่อนอื่นก่อนจะไปดูคลิป Battle Beyblade จะมีข่าวดีแจ้งให้ทราบนะครับ คือช่องนี้จะกลายเป็นช่องเบเบดโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่อยากดูเบเบดก็ดูช่องมักพาชมได้นะครับ เพราะว่าผมจะลงคลิปจับฉ่ายเหมือนเดิมที่ช่องมักพาชม หรือถ้าใครชอบก็จะดูควบคู่กันไปเลยก็ได้นะครับ แต่ผมอยากให้ดูควบคู่มากกว่านะครับ ดูควบคู่ดีกว่า หรือใครไม่เอาช่องจับฉ่ายก็ดูช่องแต่ช่อง mark_pumpkin ที่เป็นเบเบดอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ ก็ช่องมักพาชมจะเป็นช่องจับฉ่ายแบบ คอนพวกแต่พวกคอนเทนต์ที่เคยอยู่ในช่อง mark_pumpkin ไม่ลบแน่นอนครับ ไม่ลบดูได้ครับ เดี๋ยวก็ไปดูการประลองเบเบดสุดมันกันเลย ไปดูกัน มาดูกันนะครับ ตัวแรกผมใช้เป็น Pursuit Dark 160 Hexa นะครับ ส่วนโกเลมล็อกเชิญดูกันได้เลยครับ Ready set 3 2 1 go shoot ก็ฟาวนะคะ ฟาวแบบตลกเลยนะคะ ต้องชุดใหม่นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot โอเคครับ ก็อย่าลืมด้วยนะครับ ใครนับแต้มช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้นับแต้ม ก็ ส่วนของผมเป็นตัวนี้นะเองนะครับ ตัวนี้ครับ Ready set 3 2 1 ฟาวนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot จานบัตเตอร์บิดหลุดรัวๆจำได้ไหมครับในคลิปรีวิว Pursuit Dark ครับ ที่ผมเคยบอกใช่ไหมครับว่าดานบัตเตอร์มันหลุดง่าย ปรากฏเป็น Pursuit Dark ที่หลุดนี่นะครับ หลุดง่ายจริง ตัวต่อไปนะครับ ผมใช้ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวที่เมื่อกี้แม่ ตอนนั้นแม่ใช้เลยครับ Ready set 3 2 1 go shoot ลืมพูดเลยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ในคอมเมนต์ว่าเบเบลดด้วยนะครับ เป็นการเช็คชื่อว่าใครดูอยู่บ้างนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot. เสมอนะครับ
ลงกล้อง
นี่นะครับ Ready set ผมใช้ยูนิคอร์นธรรมดาเลยนะครับ 3 2 1 go shoot.
ไม่เห็นเลยเข้ามาหน่อย
Ready set ก็นี่นะครับตัวของผม เมื่อกี้น่าจะไม่เห็นนะครับ นี่เห็นชัดเลยยังนะ Ready set 3 2 1 go shoot. บิดหลุดนะครับ จะบอกให้บิดจะหลุด หมุนแบบเมื่อกี้ คิมสันการูล่าผมหมุนแบบเมื่อกี้ แปลว่าถ้า spin finish ไปแล้วบิดจะหลุดนะครับ สงสัยคราวนี้มันแน่นขึ้นนะครับ แม่ผมก็ใช้ดันบัตเตอร์ตัวเดิมเลยนะครับ ส่วนผมใช้เพอร์ซูดาร์กตัวเดิมนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot. เรียบร้อยครับ อย่าง ก็มาต่อกันที่ตัวต่อไปเลยนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot.
เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก่อนจะไปย้ำอีกรอบนะครับ อย่าลืมพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ว่า เบย์เบลด ด้วยนะครับ จะได้เป็นการเช็คชื่อว่าใครดูอยู่บ้างนั่นเอง